อาจารย์ชูจะกลับบ้านแล้วครับโอ้โหจะกลับบ้านสงกรานต์ครับ กลับ ฮะ ไม่ <laughs> กลับบ้านไปเที่ยวสงกรานต์ นี่ไงพนักงานล้างรถ
ล้างกันหมด
นี่คันนี้ด้วยด้วยคันนี้ด้วย เนี่ย
จอดคอยแล้วตรงนั้นน่ะ
เนี่ยคันสีเทาอ่ะ
เนี่ย
เครื่องอัดฉีดอยู่ตรงนี้
คิวหนึ่งสองเนี่ยสองสองคิว
ไหน
นี่ไงสอง
โอ้คันนี้ยังไม่สะอาดเลยเนี่ย
โอ้คันนี้ยังไม่ได้ล้างคันนี้ยังยัง เฮ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ไหนวะถ่ายคลิปบ้างเว้ย
โทรศัพท์หายอีกแล้วโอ้
เออเดี๋ยวจะถ่ายคลิปบ้างเลย
โหเมื่อวานว่าจะไม่บอกเลยว่าโทรศัพท์อยู่ไหน
เออ ร้องไห้เลยเลย
<laughs>
ไหนของมาสั่ง
จัง เดี๋ยวเช็คก่อน จันชูสั่ง เอ่อเบาะซิ่งครับแล้วก็เครื่องเสียงชุดใหญ่
มาไม่ทันหรอ น่าจะสิบสองสิบสาม
หลังสงกรานต์
อืม
ไม่ตกหลังสงกรานต์นี่เลย
ว้าว ร้านอัดฉีดคนเต็มเลย
ฮะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ล้างใช่ไหม
นี่ไงเครื่องอัดฉีดก็มี
อืม ในสายไฟอ่ะ
สายไฟก็มีต่อไฟอยู่แล้วนั่นนะ
สงกรานต์ ไม่รอด
เครื่องอัดฉีดก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ผมยังไม่เก็บไหน
นี่วันที่สิบ
ไอ้บ้า
กลับบ้านไหมพี่
กลับแล้ว กลับด้วยเด้อ
ไหนผมไม่ได้กลับวันนี้
กลับวันไหน
พี่กลับกับพี่ชูอะ
อืม กลับวันไหนอ่ะ
ดูก่อน
นี่
กลับไปก็ไม่มีอะไรทำ
นี่เขาว่าจะไปถมที่ให้
ไม่มี
ให้ด้วยเนี่ย
ฮะ
เขาว่าจะเอารถไปถมที่ด้วย
แบบไหน
อืม นี่
งานเดี๋ยวนี้ยังไม่เสร็จเลยนะ เนี่ยใส่กันชนด้วยพี่น้อง
มีสายที่มีสายที่ไม่เอาแล้ว
เอาจอดรถจอดต้องใส่ดิ รถจอดแล้วไม่ได้วิ่ง้งาน
โอ นี่เดี๋ยวก็ได้โทรดีเลย
อ๋อ ไม่ได้วิ่งงานแล้วต้องใส่ <laughs> นี่ยางมาโตอยู่เนี่ยทำไมไม่ออกวะ
ยางมาตอยเช็ดไม่ออกต้องให้คาเฟ่เช็ดให้
ยางมาโตย เรามาดูจานชูล้างรถครับ
อย่างเป็นที่สุดเลย อ่าแอนตี้สุดเลย
เนี่ยไม่ต้องถูเลย
นะ
ซีแม็ก
ตลอดเลย
นี่เลยไหม
อันไหนที่มันกระจาย
สีขาวเนี่ยแบนที่สุดแล้ว
เดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันซีจะเรา
ของผมอ่ะสีคัสซีหลุดหมดเลย
เออ ยิงแรงก็ได้แล้วเรื่องนี้
เร่
มันแรงเกิน
มันปรับได้เด้ เนี่ยหมุนตรงนั้นตรงเหลือง
สุดจัด
เนี่ยอันนี้เลย
ปรับแรงสุดเลยพี่
ตอนนั้นคือ
ไปร้านอัดฉีดมา
ว่าจะไปล้างตอนไหน
ไม่ได้ล้างครับ
ว่ารถเต็มร้านเลย
เอาเครื่องดูดฝุ่นไง
ถึงว่าทำไมเขาล้างรถเร็วจังวะเขาจะปีนี่ลงงงมาก
มันล้างน้ำอะไรกันรถ
น้ำเปล่าเฮ้ย
ฉีดน้ำเปล่าเลยนะ แล้วถูเอาใช่ไหม
อ๋อพี่ก็เอาแฟบมาใส่วะ อืมผมมีอยู่นะเดี๋ยวดูก่อน
อะไรฉีดหรือเปล่า
น้ำยาล้างรถ เออไอ้นบมันเอาไปไว้ไหนอ่ะ มีน้ำยาอยู่ไอ้นบมันเอาไปไว้ไหนไม่รู้
เขาเปิดยังไงเนี่ย
กดสวิตช์นะพี่กดยัง ติดละอืม อ่ะมันก็ต้องมีเสียงใช่ป่ะ
อืม
นี่เอาอ่ะ ปลั๊กหลวม
รถใครล่ะ
กระสุนหรือเปล่า
รถใคร
ปลั๊กหลวม เออ อ่ะ
โอ้
อ้าวสวัสดีครับโอเค
ฮะ เรียนไม่อยู่ ไปไหนไม่รู้
แน่นอนเหรอ แน่นอนแน่นอน ล้างกระบะเลย
นี่ มันจะตายอ่ะ
อันนี้หัวมันกระจายสุดแล้วบอก
เออ
โอ้ โอ้
ไม่เอารถโฟกลับบ้าน
ฮะ
เอารถโฟกลับบ้าน
รอ คันไหน ร้อยสี่ ไปถมบ่ แล้วผมต้องเอารถดำไปไหม
นะ
อ๋อฉีดไปเป็นแฟบเลย ไม่ต้องถูเลย ล้างเครื่องด้วยไหมพี่ <laughs> คาเคยังฉีดเลย
เอาน้ำยาไป
ไม่ต้องถู สูตรเร่งรีบ พี่ไปเกลี่ยดินใช่ไหม
อืม ไอ้สี่
อ๋อ <laughs> ยังมึนอ่ะ มาดูว่าจะถึงบ้านกี่โมงครับนี่ ไปทางไหนอ่ะพี่เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
ไม่ไปทางนี้เลย
ฮะทางโรลักอะ
เออ
<laughs>
รถเยอะไหมไม่เยอะหรอกมั้ง
ไม่แน่
อู้ เมนเลีย
ถ้าล้างสายยางโอ้ กว่าจะเสร็จ แล้วมีแฟบไหม ไม่มีไอ้นบมันเอาไปไว้ไหนไม่รู้มีอยู่แต่มันหาย ไอ้น้ำยาล้างรถเลย
ดูให้เขาหน่อย
สะอาดครับ เดี๋ยวน้อยใจ ล้างทุกคันยกเว้นรถตัวเอง เนี่ยตรงนี้ห้ามเน้นครับ <laughs> หลุดเดี๋ยวหลุด ยากเลย อ่ะ ก็อาจารย์ชูล้างรถแล้วก็จะกลับบ้านนะครับมาโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ